ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Anime Champion Simulator นะครับ วันนี้จะมาสอนหากล่องลับ 4 จุดนะครับ ของ Quest Hidden Treasure นะ โอเค ไปดูจุดแรกกันเลย จุดแรกก็เริ่มกันที่จุดเกิดของด่าน Hunter เลยนะ เดินมาหาบอสตัวนี้นะครับ แล้วก็เดินออกรั้วไป จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ จะมีกิ่งไม้ที่เหมือนปลากลัวได้นะ โอเค ถ้ามี jetpack ก็บินขึ้นไปได้เลย ใครไม่มีก็ปลากลัวขึ้นมา อันนี้จุดแรกครับ กล่องจะอยู่บนนี้ ต่อไปจุดที่2นะครับ ให้เรามาเริ่มที่หน้าหมู่บ้านแรกเนาะ โอเค แล้วก็ตามทางไป จะมีแม่น้ำอยู่นะครับ ให้เราเลี้ยวไปทางขวานะ ตามแม่น้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็เมื่อมาสุดแม่น้ำแล้วนะครับ ก็จะเจอบอสอยู่ตัวนึงนะ บอสปิโต ก็บินมาหาบอส กล่องจะอยู่ข้างหลัง อันนี้จุดที่2นะครับ โอเค จุดที่3 ให้เราเดินกลับตามแม่น้ำไปเรื่อยๆ เดินไปแล้วก็จะมีก้อนดินก้อนใหญ่อยู่สุดทางนี้นะครับ เดินตรงไป ตามทางไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะเป็นก้อนดินก้อนนี้เนาะ เมื่อมาถึงก้อนดินก้อนนี้นะครับ ให้เรามาทางขวา จะมีจุดให้ปลากลัวอยู่นะครับ แต่ว่าใครมีเจ็ตแพ็กก็บินขึ้นไปได้เลย กล่องจุดที่3จะอยู่บนนี้นะครับ บนนี้เนาะ ส่วนจุดที่4นะครับ ให้เรามาข้างหน้าก้อนดิน แล้วก็เข้าไปข้างในนะ จะต้องใช้ DPS 10 ล้านเพื่อเข้ามาในนี้ แล้วก็ตรงไปทางไข่สีแดงนะครับ โอเค แล้วก็เขาจะให้ใช้ DPS 20 ล้านเพื่อทำลายนะ แล้วก็จะมี portal นี้ขึ้นมานะครับ เข้าไป จะมี portal อีก3 portal นะ ให้เราเข้า portal สีฟ้าเนาะ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้มาทางซ้าย ขึ้นกำแพงนะ กำแพงนี้นะ แล้วก็เดินตรงไปสุดแล้วครับ จะเป็นทางลับ กล่องจุดที่4จะอยู่ตรงนี้ โอเคครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ